Master.
อืม
หน้าหน้าในไฟในไฟ
แย่ว่ะ
อืม ก็อาจจะเป็น เพราะ
Why not land here? It's beautiful.
แต่ว่า
อืมทำไมเสียงสะดุดอ่ะ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าจะ เนี่ย
ฮะ
ปิ้งหมูโคตรอร่อยเลย
อืม
อะไรแต่เคี้ยวหมูโคตรอร่อยเลยอันนี้อ่ะ
Hell yeah!
ใช่ครับเคี้ยวงับอย่างเงี้ยเสียงงำงำงำ
อืม <chuckles>
ไม่มีคนแย่งได้เลย ไม่แย่งเอาไปส่งชายน้ำนู่น
เฮ้ย เดี๋ยว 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 มึงก็แม่งเหี้ย มึงกดออกเกมแล้วมาเล่น
อืม
ไม่ไม่ออกไปเองไม่ได้ประเด็นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มาเนลิเอ้ยมาเนลิ
มันเนลี่มันเนลี่จริงๆเลยว่ะ
<chuckles>
ว่าขำอืมอืมอืม
เนี่ยดูนะ เนี่ยสังเกตดูกูตี กูตีแม่งจะวิ่งเข้าไปก่อนผมตลอด <chuckles> เนี่ยกูตีผมเชื่อว่าผมเนี่ยพันนั้นพันหนึ่งเลยเนี่ยคุณทีจะวิ่งเข้าไปตายก่อนคนแรกวิ่งเข้าไปกลางดง
อืม
พันพันหนึ่งเลยเหรอ
พันหนึ่งเลยเหรอเดี๋ยวผมจะชูเลยครับเดี๋ยวเราพันหนึ่ง
Down to thirty seconds. Ring's just a little further.
พันหนึ่ง เลยเหรอพี่
First blood.
เป็น first blood บ้างสักครั้งในชีวิต
แป๊บหนึ่งอดใจไม่ไหวขอกินไส้กรอกอีก
อยากเป็น first blood
หมายถึงแบบว่าอยากแบบเนี่ยขึ้น first blood
อ๋ออยากได้ first blood ไอ้เหี้ยในหัวคำแรกคืออยากเป็น first blood คือแบบเอ๊ะ
อยากไปโดนเขาฆ่าคนแรกเงี้ยเหรอ
<laughs> อยากเป็น first blood ให้เขา
ไม่
อยากให้ Apex มันแบบมันมีมันมันมันเปลี่ยนอะไรได้บ้างอะมันเปลี่ยน skin พวก scope ได้บ้างอะไอพวก skin กล้องเล็งอะไรเงี้ยแบบปืนทองทองมาแต่ไกลแต่กล้อง เล็งสีดำอะไม่เข้าอะ
Wings out. Cracking open this hole.
ได้เหรอครับ
ตอนนี้ขาดแค่สะกดอะไรนะมีสองสี่
เหรอ
สาม
อ่ากดผิด
อืมไม่ไม่เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกูตีกูตีกูตีตีแน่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 
เออสแกนอยู่ <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเอาไม่ได้มีเดี๋ยวผมแม่งรีบเล็งไปนู่นเลย
ไอ้สัส โอ้คนนี้แม่งเคยคำเดียวคนทีแม่งขึ้น ปืนแบบปุ๊บเลย
Optics here.
อะ
Optics here. Mid-range.
โอ้สงสารคนเดียว
เขาเรียกว่ารีเฟก
เฮ้ยรีบพ่อหนุ่มรี
เด็ดเร็วรีบ
ตรงนี้ตรงนี้
เฟกหนึ่งวิ
Panic, but we got bandits out there.
ตรงนี้ เลย
ก็หนุ่มรีเฟกหนึ่ง วิ
Wings up.
กันนังนะเดี๋ยวผมขอไปเอาสโคปก่อน
เฮ้ยมันยิงกับตัวนี้แม่งมึงแย่งของกูเหรอไอ้เหี้ยมึงเอาของกูมา
มันบวกกันอยู่หรือเปล่า ฆ่ามันมันยิงกันอยู่เหรอเหรอ
อ้าว เหี้ย
แยก
ตายกูเนี่ยอุ้ยไฟไปตะโฮไฟไปตะโฮแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเต้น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 
เกาะขาวเนาะ
มีตัวคานอยู่ตรงนั้น
เอาตัวลงก่อนเอาตัวลงก่อนเอาตัวลงก่อน วิ่งไปข้างนอก
เกราะขาวเกราะขาว
ไม่ใช่ระเบิดทางนะอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบน
Look out, grenade!
ตัวไหนตัวไหน
ซ้ายทางซ้าย
Got a bandit.
เดี๋ยวแล้ว
Missile off the rails.
แกงกลับมาไม่สแกนไปสแกนกลับไม่โกง
อ๋ออ๋ออ๋อ
สแกนไม่เลย เฮ้ยบอกขาวอยู่เลยคุณคุณไม่นอน
ผีวิ่งตามนึกว่าคนวิ่งวิ่งมาอย่างเงี้ย
ไม่ผมไม่ดี
ไม่ต้องวิ่งตามผมก็ได้ต้องวิ่งตามหนักก็ได้
ไว้ไปคือกาจะยิงไอ้ตรงนี้ไงแต่ไม่เห็นมันลงไปพอดีผมก็เลยวิ่งไปด้านนึง
ตัวฟ้า เกราะแตก
Cracked shields on that bandit.
เขาเลือด เสีย
เอ้ยมันจะตายแล้ว โอ้ยเสือตัวนั้น ออกมาก็แตกเข้าหัวเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก สวยครับ
Reloading. I'm throwing splash on whole squad. Good job.
ปั๊ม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 
ขอบคุณสำหรับ พีเค
ไม่เอา
นะครับ เอ๊ะเขาไม่พกระเบิดกันเลยเหรอบ้านเนี้ย บ้านนี้ไม่ใช่
บ้านนี้ไม่พกระเบิด
เหมือนเหลือเหลือเหลือที่หนึ่งที่ที่ตัวเนี้ยมันรอดไปคนหนึ่ง
เลยเลย
เอา
นี่
นี่ไง
มันไม่ได้เรียกคนหนึ่งสามคนสามคนไม่ใช่
รอดสองนะรอดสอง
ข้างหน้าก็แตก
สอง
ฮะที่หนึ่ง
ก็แตก
เกาฟ้าหมดเลย
มันมีตีหนึ่งเหรอเราถอยไปตรงนู้น
มีอีกที่นึงเหรอถอยถอยมาบินก็ได้ถอยมาบิน
หน้าตาเรา
เนี่ยน่ะ
Scan this area.
มานี่มานี่
ทำไมแล้วมามานี่มานี่มาบินมาบิน
เมื่อกี้เราจะเอาขานี่ขาตา
Alert five, Valkyrie actual. Ready for burn. How copy? Main engine burn.
ไส้กรอกอีสานอ้อน ขอสักคำ อ้าว
At this time, all electronics should be set to
เห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
This means you
ใช่
items.
ตัวเดียว
เฮ้ยสองตัว
ไม่ไม่ตัวเดียว
มันหาเพื่อนเฉย
ตีหนึ่ง
I need help.
ใครมีฟินิชไหม
Another squad's attacking.
ใครมีฟินิชไหม
ๆที่นี่ไม่มี
ไม่มีไม่มี
Need to recharge my shields.
มีของใหญ่แค่อันเดียวคือเมทิปั๊มเดียว
Healing.
เอามา ตามมาแน่นอน
เห็น skill โลบ้าไปทางนั้นอ่ะ
ข้างนอกมี คนผ่าน
Got a bogey on my marker.
มาตีกันนะ
Patching myself up.
เรา มันยิงแบบอีกตีหนึ่งแน่เลย
มันอีกมันอีก
Wings out.
มันยิงกับอีกตีหนึ่งอยู่เราสีท้ายไป
มาทาง เนี้ย
We could scan this area.
อ้าวมึงก็กัดตูดกูดีจังเลยเนี่ย
ยิงได้ปะ
แล้วเรา
ของของมีปะ
เองยิงก็ได้นะ พอพอมีอะครับ
อยากได้ชิว
ไม่ต่างมีไหมอะ
ไกลเอาไกลๆไม่ต้องไม่ต้องใกล้เอาแค่
ห้าสิบห้าก็แตก
กูตีกูตีก็
เอายิง น็อกตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
เออโดนหัวตัวนึง
ก็แตกเข้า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 
น็อกหมดหมดตีหนึ่ง
Confirmed splash on
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 
ต่อม่วง
Fox three, firing missiles. Have the squad.
ก็แตก
Wings up.
น็อกตัวหนึ่ง
ไปหนึ่ง
ไอ้ก็แตกผ่านภูมิต้องปั๊ม
Reloading.
โอ้ผมปั๊มแล้ว
ไอ้ภูมิมาเดี๋ยวระวังตัวหลัง
ลง
หลัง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 ผ่านผ่านก่อนจะแตก
เขาเจ็ดห้าเขาเจ็ดห้าผ่านก่อแตก แล้ว
Wings up.
สวยตายหมดแล้วก็
ตายหมด มีอีกตีหนึ่งตีฮะตีตีอยู่หลัง
นี่ เหยียบศพแม่ง
ของเรา
Hey, who invited the third party?
ตีหลังเรา
โอ้กูตีกล่องไม่ตั้งเยอะมาแย่งมาเก็บกล่องผมเนี่ยนะ
นะรีบๆเลย
โอเคโอเค กูตีแม่งอะไรวะ
ไม่ก็มันอยู่ข้างหน้าใกล้สุดอะ ก็ผมรีบว่าเมื่อกี้ยิงมาอีกตีนึงไงก็เลยจะรีบเอาของแต่ตามเอาของนะ
เสียงกูตีสแกนข้างหลัง
ข้างหลังปลอดคน
Recharging shield.
ไอ้ตรงวงอะ
<sighs> Hold up, healing.
มายังมายัง ไม่มาใช่ปะโอเค
ยังยัง ยังไม่ใกล้เลย
เก็บของก่อนดีกว่าเข้าไป
แกนไม่ติด
ของอยู่เนี่ยนั้น อะ
Death box over here.
I need to go โอ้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 
โอเคเดี๋ยว ผมยังขาดสะกดอะไรอยู่นะ
ลิลิก ลิลิกดูผมไว้นะลิลิก
มันไม่มีระเบิดเลยเหรอไม่มีใครมีระเบิดเหรอชีวิต
มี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 อยู่อยู่กล่องข้างหน้าตรงนี้ คือตรงตรงกล่องแถวนั้นก็มีระเบิดเลย อยากเล่นกับลิลิกสักครั้งหนึ่งลิลิกถ้าเห็นคลิปนี้คลิปนี้อะไรวะเนี่ย
อะไรนี่
เขาจะมาดูไลฟ์ Kumiko ทำเพื่ออะไรล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเขามาดูเชื่อผมถึงเขาจะฟังเรา
เออ แล้วก็ร้องเพลงให้เขาฟังอะไรเงี้ย
Down to thirty seconds.
ไอ้เอาลิลิกกันเลย
เอาท่าเท
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
เอา
Wings out.
เฮ้ยคุณเชลสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
กาลาเท
ไอ้ตี้ที่อยู่ข้างหน้าเราอะมัน
กาลาเทเทเท
ล้างสมองลีลิกัน
ไม่รู้ว่ามันแบบว่า มีกี่ตัวอะ
Ten seconds and the ring's just ahead.
เพราะมันไม่กล้าเข้าแล้วมันก็แบบว่าเล่นแต่สไนด์ด้วย
คุณลิเราเช็ค
ตอนนี้ยิงกันอยู่อะ
Got ourselves a bandit out there. Wings up.
ก็เช็คผู้กาแฟแท้ของคุณลิในคนนี้ก่อน
เทคเทคเท
กาแฟแท้
ค
กาแฟแท้เก้าเก้าเล
We're outside the ring. Move unless you want to get barbecued.
ไอ้เอ้ยกูคันตาเลยไม่ไปต่อแล้ว
อ่า
เดินไม่ออกขาตึงนี่
ไอ้ยมีคนมีคน
จริงๆอ่ะ
มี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 
นี่นะเข้ามาเข้ามา ตอนนี้ก็สามสองบอกเลย <chuckles>
ไม่ได้เล็กแบบแบบแบบ
มีของให้เทรด
Pro tip, don't try grabbing something moving at
แล้วเราจะ ไปทางซ้ายเลยไป
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหนมันออกใช่ปะ
มันมันออกจากระยะสแกนแล้วอะมันหนีไปอีกด้านหนึ่งแล้วแน่เลย
มันน่าจะไปเข้าอุโมงค์นะ
ใช่มันน่าจะเข้าอุโมงค์ไม่ก็
เพราะว่ามันมา
ฉีกขึ้น
มันก็โดนนั่นไง
ก็มันฉีกไม่งั้นมันก็ฉีกไปตรงเนี้ย
มันตุ๊บตับกันอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวผมเช็คอุโมงค์ให้นะ
กาลาเท กาลาทิกทิกทิก
เล็กเท
ไปอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ในอยู่ใน
ข้างในเหรอ กำลังยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ไปดีว่า
ถ้ามันอยู่ข้างในเราก็ต้องยัดมัน
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เข้าไปข้างในอะนะจะดีด้วยเหรอ
เออมีมีมีคนมีคนมีคนประมาณสองคน
ข้างไหนข้างไหน
แก
มันเข้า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  ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยป้าป้าแตก
พอแตกเข้าเลือด
ใครเปิดประตูวะ ปาเท้าด้วยวะ
เอามันยิงเพื่อตัวเองเอาเต้เหมือนเขา
Reloading.
เอาปัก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 นะ
I shattered an enemy shield.
ใช่มันโดนรัดปลา เจ็บเจ็บเจ็บสวยหมดหมดหมด เทกองเทกอง
Charging up my shield.
เอาละเท เอาละ
Taking a bit to heal.
เราฟิวเลเตอร์ผมไปแล้ว
เนี่ยพลัง ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อันน้องยี่นี่เอง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อันนี้สี่ร้อย
Here, level three.
คุณมีขี้ เกียจแบบไปยิงอ่ะให้เกาะแดงอ่ะ
Recharging shields.
ขโมยแล้วกัน เนี่ยเราก็ไม่มีแล้ว
กาลาเท กาลาเทเทเท
แบตมีเจ็ดอันนะมันแบตพร้อมอยู่นะ
ไม่อยากได้ระเบิดจัง โลกใบนี้มันไม่มีระเบิดไม่มีใครพกระเบิดเลย
ใช่ไม่มีใครพกระเบิดเลยช่างน่าเศร้า
ตีเอาแบตมาให้สอง
Forty-five seconds and the ring closes.
ไป
กำลังตุ้มตามเลย
ยัด ยัดข้างนอกต่อเลย <giggles>
เฮ้ยเสียงเท้าใกล้
Wings out.
สแกนเลย
เอ่อสแกนไม่ติดสแกนไม่ติด
ไม่มีนะ
หน้าอยู่ข้างใน
มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
Talion bandit out there.
ตรงฝั่งนี้
ฉีกซ้าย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 มีหกตี้ เดี๋ยวโดนเข้าเดี๋ยวเราโดนเข้าอยู่ตอนนั้นนี่ปะตรงนี้ แม่งเล็งมาทางนี้ด้วย
มีตี้หนึ่งมีสองตัว
ไกล
จะไปขายกาลเทคที่หน้าปากซอย
โอ้
เห็นแล้วนะ
อยู่บนเอเรียเลย
Shields are recharging.
ข้างบนเหรอ
เราต้องมีเข้าวงเหรอ
มีหนอมาดิ
วิ่งเข้าเลยว่ะ
ตรงนี้นะ
อยากแก้สโคปว่ะ
ตอน
เราสร้างสโคปก่อน
Burn is good. Heads up.
เอ๊ะ เอ้าเอ้าดักหน้าแม่งดิ
เฮ้ย
Wings out.
มีคนอยู่นะฝั่งตรงโน้นอ่ะ
มันไหลมาแล้วมันไหลมาแล้วไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้วนี่นี่
ข้างล่างเรา
ค่ะ
ลงลงกูสิ
อ่า
มาสาวมาเลยก็สาวมาเลยมาจ่อตัวนี้มาจ่อทางนี้
วิ่งวิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
อ้าวตัวนั้นก็มีเหรอจริง
ตรงนั้นมีตรงนั้นมีสามคนเลย
Eat a thermite grenade.
วางเข้าหลังด้วยนะ
อ่ะแล้วถ้าเอาอัลสตาร์ยัดมาตรงนี้คือมีอันนี้เลย มัน จะวิ่งแตก
Recharging shields.
ระเบิดหมดแล้ว
วงแตก ก็ใช่ไม่มีระเบิดเลย
อย่าล้มนะคุณที
Taking fire.
เราข้างหลังไว้ไว้ด้วย
อ่าแต่ข้างหลังยังไม่ใกล้ข้างหลังยังไม่ใกล้อ่ะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวคอยสแกนข้างหลังให้แล้วกัน
เอ้ยแล้วแมวเข้ามาไอ้เหี้ยมึงจะมาแดกไอ้นี่กูเหรอ
เอ๊ะอ่ะยืน
Payload.
ยืนอยู่เฉยๆแต่
ไอ้มันมันยิงมันโดนโดนยิง ย่าไม่ออกไปนะย่าไม่เอาใส่เลย เอาไว้เอาไว้ที่ประตูเอาไว้
ถ้ามีระเบิดนะ
Rings close and it's charging on my shields.
โอ้
คุณมีไอ้นี่เลือดน้อยอยู่แล้ว คุณมีจะปั๊มเกราะจากมัน
สี่สี่กับม่วง
เกาะข้าง
อ้าวไม่ไหว จริง
Rings just a little further.
เสียงใกล้ จัง
forty-five on the clock.
มาแล้วข้างหลังมาข้างหลังมา
ยังไม่ใกล้มากยังไม่ใกล้มาก
ไม่ใช่รถที่นี้
เตรียมรับเตรียมรับข้างหน้าเตรียมรับข้างหน้า
มาแล้วเหรอ?
คุณคุณไม่มาเลยมาเลย
ยังไม่ใกล้มากไม่ใกล้
ยังไม่ใกล้มาก
น่าจะอยู่ฝั่ง
เราตีเราตีนี้เราตีนี้
เขายังอยู่บ้านนี้
Good thing. Bogey spotted out there.
อยู่ฝั่งหนึ่งเนี่ยแหละ อ๋อติดแล้วนะโอ้สามมีสองตีนะไม่ตะ
โอ้ยขอบคุณ
สองตีสองตีสองตี สองตี
มีธนู
โอนมากไม่ตะไม่มี
Ten seconds.
นี่ ระเบิด
Just ahead.
คนเหลือง
เข้าวงนะ
เราเราหาทางเข้าวงกัน มัน
มีตรงไหนบ้าง
มีตรงนี้แล้วก็มันมีคนฉีกตรงนี้
ตามมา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 
โอเคเดี๋ยวลงมาแล้ว
Wings out.
อยู่
อยู่บนหัวเรา
ข้างอ่าข้างบน
ยังมีอยู่เหรอเมื่อกี้เห็นมัน
แถวเรามี
ตามตามมาตามมา
วิ่งตามบาทาวไปแล้ว
มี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  อยู่ข้างหน้าเราประมาณตรงเนี้ย
อยู่ข้างบนหัวเราอยู่ข้างบนหัวเราอยู่ข้างบนหัวเราระวังตัวนี้
ข้างบนหัวเราก็มี ปิดประตูก่อน
ใครหัวสลิงมีคนหัวสลิงข้างบน
มีคนรูดมามีคนรูดมา
โอ้โฮตรงนั้นสอง
Recharging shield.
ตัวเลย เฮ้ย อยากยิงชิบหาย นะ
เราอยู่ไม่
อุ๊ย ได้คิวเฉย ใครก็ไม่รู้
Bogey's dead.
Spectacular.
โอ้เหี้ยอะไรอะไรที่หายเลยเกือบตายเหี้ยคุณไม่อยากไปคุณไม่อยากไป
เอ้าเรื่องตกใจหมด
ไม่อยู่ไม่ได้
Squad.
ไม่ไอ้นี่ใจเย็นมันอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้แป๊บนึงอยู่ได้แป๊บนึง
เรื่องอยู่ อยู่อยู่สักพักหนึ่งกัน
เพราะอยู่ข้างบนหัวเรามี
Charging shields.
ข้างบนหัวเรายังมีอยู่นะ ตัวหนึ่งมั้ง
ตัวหนึ่งอะไรตี หนึ่งเลย
One sec. Healing up.
เออประมาณ สามสี่ตัวเลยวะ
เฮ้ยมันมา drop ลงมา drop ลงซ้าย drop ลงซ้าย drop ลงซ้าย ล้ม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 
ไว้ ทำได้
Wings up.
ข้างบนเราไม่มีละ
Evo shield here. Level five.
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วมันไปมันไปมันไปยัดเลยนะ
ไม่มีอะไรเลย อะไรวะ
เดี๋ยวตีนี่
ไม่เยอะนี่ นี่นะเหรอ
ใช่ใช่เอาตีนี่
Wings out.
กูตีกูตีมาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
เอาไปแล้วไปแล้ว
มี skill ไหมมี skill ไหม skill ใช้แล้วเหรอ
ใช้ไปแล้ว แคนเซิลในตัวนี้เหมือนกัน
เน่เน่นี่นี่
อ๋อเหลือผ่าตัวนึงเมื่อกี้
นี่นี่
มาแล้วมาแล้ว หนี
Bogey's shield.
สามหกสามเก้า
Recharging shields.
ตรงนี้อยู่ได้อะ ดีใจเย็น
ไม่ตายเลย
เพื่อนยังไม่ไป
ยิง
Three, launching missile.
มันเตเดียวเตเดียวเตเดียวจะตายแล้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 ว
ตัวใหม่นะ เฮ้ยมีตัวแอบมีตัวแอบ เจอหนู สวยหนูตายน่าจะเหลือแค่เวท
อีกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงนู้นอ่ะ ออกเทน
เห็นร่วง
ออกเทนอยู่นู่น
รีบเข้ารีบเข้าเออ
ไม่ตายเทคก็ สวย
ตาย เย้
เฮ้ยแชมป์สองรอบว่ะ วันนี้
คุณไม่คุณไม่อ่านช้านะคะขอโทษนะพอดีเมื่อกี้เกมตึง
You are the Apex Champions.
เกมตึงยาวนาน
เดี๋ยวเดี๋ยว แบกเฟสไปมาร์ทหน่อยคุณยังขึ้นมาร์ทไม่ได้เลย
อย่างเจ๋ง
จังหวะนี้ต้องพีเดหมดตี้แล้วป่ะ
เอ้ยได้เป็น kill leader อะชนะลีหนึ่งเอ็กซิส
<laughs> ไอ้เหี้ยคุณลีเจ็ดสามเจ็ดคุณคุมิเจ็ดสี่เจ็ดไอ้สัส
หนึ่งเอ็กซิส
<chuckles>